แป๊บเดียวเลย เพราะว่า
เหยียบหัวกูเลย
อ้าวแม่ประชดแต่เขาก็เหยียบจริง <laughs> บอกบอกเองนะอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ไอ้แนท ไอ้แนท
ไก่ย่างยังเป็นหมันยังไม่ได้กินไก่ย่างอย่างเงี้ย กล้าจะตายอยู่แล้ว โอ้โหจ่อหน้าเลยเว้ย ทุกคน ตอนนี้ก็ย้ายมาเล่นบนศาลา นะครับตอนนี้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ จากจ่าย้ายมาอยู่บนศาลาวัดแล้ว ครับว้าเปียก นะครับ แก้วเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าย้ายกันขึ้นมาหมดเลยตอนนี้ แล้วทีมงานแล้วก็เจ้าภาพก็พยายามทำทุกวิถีทางให้พวกเราได้ดู เอฟ ซี หน้าเวทีได้ดูลิเกนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะจะจ้องจะเลิกจะเลิกจะกลับบ้านกันนะครับสู้กันเต็มที่นะแต่ข้างล่างมันตกแรงไม่ไหวจริงๆจะรอมันหยุดก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็หวังยากอะครับ พูดตรงๆก็คือมันหวังยาก ศิลปินก็ย้ายมาข้างบนหมดแล้วอยู่ข้างหลังฉากนะครับ แล้วก็ผมก็หาตำแหน่งที่มาเหมาะแล้ว เหมาะมากอ่ะหันไปปุ๊บก็เจอต้นกล้วยเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็พยายามหาที่ที่บังคนดูน้อยที่สุดอะแล้วมันถ่ายรูปได้นะครับ ไม่งั้นถ้าผมไม่อยู่จุดนี้มันฟ้า เขาไม่ได้ทิ้ง พอไปจังหวะมันว่างพอดีแล้วมันก็ติดพอดีก็ต้องไปงั้นแหละ มันเป็นวิถีแม่ว่าเขาไม่ได้ ทำน้อยได้มาก ก็เขาก็ต้องไปกันเป็นเรื่องปกติ อยู่น้องต้นข้าวสบายสี่ทุ่มเขากลับบ้านนอนกันแล้ว เราตีสองอะสามตีสาม <laughs> เขาไปกันทั่วประเทศไม่ใช่หมูคนเดียวหรอก แล้วผมหันให้ดูบ้านฟ้าบ้านแดงนะที่ผมพยายามจะตั้งกล้องต่อๆนะดูจะตั้งได้เปล่า ทุกคนดูนะ เนี่ยผมอยู่ตำแหน่งเนี้ยทุกคน <laughs> ถ้าถ่ายคลิปผมก็ไม่นั่งนี้หรอกก็ถ่ายรูปเดี๋ยวผมโยกเอาผมไม่อยากบังคนข้างหลังก็เรื่องจุดที่มันบังคนน้อยที่สุดอะนะครับเพราะว่าทุกคนข้างหลังผมก็อีกเป็นสิบคนนะครับที่นั่งแนวหลังผมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็พยายามให้กระทบกับคนน้อยที่สุดนะครับ กระทบกับผู้คนให้น้อยที่สุด นะครับก็พยายามไลฟ์เพื่อโปรโมทให้ทุกคนได้เห็นนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนาะจะได้รู้นะครับ โอ้โหบ้านต่อต่อมันขึ้นไม่ได้เลยมันติดอะ คืนนี้ได้เล่นแน่นะครับผมก็พยายามเก็บภาพไปฝากนะเสียดาย ก็มีเก็บคลิปตอนน้องๆเขาเดินขึ้นมาด้วยเดี๋ยวเราลงคลิปไปดู นะครับ ดีนะผมมีร่มใหญ่อะเอาให้เอาให้พี่เชนแล้วก็ เอฟ ซี เขาไปรับศิลปินช่วย ผมก็เดินไลฟ์เอาขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าน้องเลยอะ ส่วนแม่แม่บางคนไม่ไหวเขาก็กลับแล้วนะเพราะว่า มีเขามีเด็กมีอะไรกันมาด้วยมันก็ โอ้ถึงแล้วว่ะ บิดจะแตกไหมเนี่ย โอเคพอได้ ระวังเด้อ เป็นห่วงไม่ห่วงเป็นห่วงทีมงานนะเพราะว่าฟ้าฝนก็อยู่กับไฟเขาลำบากกว่าทุกคนเลยนะ ของเรายังไม่ได้ลำบากมาก นะครับ ไลฟ์สดไลฟ์เปล่าไม่มีไลฟ์สดอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง อันนี้ย้ายขึ้นมาเฉพาะมอนิเตอร์ไฟส่วนหนึ่งแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าส่วนฉากอะไรก็ไม่ได้เอาขึ้นนะเพราะว่าฉากเขาเก็บอยู่แล้ว เดี๋ยวขึ้นบ้านต่อๆกัน ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมากี่ด้วยนะฝนมันตกแรงทุกคนแล้วมันไม่มีทีท่าจะหยุดน้องๆศิลปินก็ ย้ายของขึ้นมากลางสายฝนเลยนะครับตอนย้ายขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันในนี่มาก เดี๋ยวจะให้ดูหลังเวทีนะครับ ผมอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าสุดยอดมาก ไอตอนที่ผมลงไลฟ์ผมลงไลฟ์เพราะว่าฟ้ามันมานะมันมีฟ้ามาทุกคนมันมีฟ้ามาอยู่ไม่ได้นะครับ ผมบอกแล้วนะลมฝนตกลมฝนตกแรงอะไรไม่กลัวนะลมแรงกับฟ้ามาอยู่ไม่ได้นะครับ มันแวบมาสองทีผม bye bye เลย <laughs> สยนาระเลยไม่อยู่แล้ว นะครับอยู่ไม่ได้แล้วนะ นี่ น้ำก็ทิ้งอะไรก็ทิ้งเหลือไก่ย่างเนี่ยต้องวิ่งกลับไปเอาเนี่ยเปียกหมดเลย เพราะว่าเราเสียตังค์ซื้อไปครับแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วย กะกะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยววันเลงสาธุการเสร็จจะกินซะหน่อยแหละก่อนลิเกจะขึ้นอ่ะมีเวลากินแค่นั้นนะ ไม่ได้กินซ้ำ ลุยน้ำเอารถเข็นเอารถเข็นไปเก็บรถแล้วก็ขาตั้งกล้องอะไรไปเก็บในรถนะครับรถผมมันดีอย่างมันเป็นตู้ทึบแล้วมันเปิดได้ผมก็แบบหลบฝนได้เก็บร่มได้ เอาของมาเสร็จแล้วก็เก็บของเสร็จขึ้นรถเสร็จแล้วก็มานี่ เอามาเฉพาะกล่องที่เก็บแบตสำรองเก็บอุปกรณ์แล้วก็ถือกลางร่มใหญ่มา แล้วก็ส่งต่อร่มใหญ่ให้พี่เชนให้อ่าทีมงานหลังบ้านเนี่ยทีมงานบ้านมาลัยบ้านอะไรเขาก็ไปรับศิลปิน นะครับ อันนี้ย้ายบนศาลาแล้วครับล้อเล่นบนศาลาแล้ว นะครับ แต่ว่าเสียดายไม่มีไลฟ์สดให้ทุกคนดูนะจะมีแต่ภาพนิ่งนะครับส่งให้ดูแล้วก็คลิปนะผมทำคลิปอยู่ตอนกี่ผมไปรับเดินรับรับน้องๆมา จะถึงสามนาทีเปล่าถ้าไม่ถึงเดี๋ยว อ่าทีมงานขึ้นมากันหมดแล้วครับน้องๆขึ้นมาปลอดภัยกันหมดแล้วนะครับไม่มีอะไร นะครับแจ้งข่าวไลฟ์พี่โอก็ขึ้นมาไลฟ์แจ้งข่าวบอกทุกคนว่าน้องๆทุกคนปลอดภัยแล้วนะครับทีมงานก็โอเคยื่นมาหมดแล้วข้างนอกยังพอตกอยู่แต่ตอนที่เราย้ายขึ้นมานั้นยังตกแรงอยู่นะ นะครับขึ้นมากันหมดแล้วนะครับ คือเป็นห่วงก็เป็นห่วงน้องๆเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ด้วยความที่บนศาลาวัดอ่ะท่านเป็นพื้นไม้นะครับ มันจะลื่น ผมไม่ได้ห่วงใครลื่นหรอกผมกลัวผมจะลื่นก่อนคนอื่นเขาเลย <laughs> เพราะผมเดินมาเข้าห้องน้ำรอบนึงแล้วผมลื่น ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะสามทุ่มครึ่งแล้วมีเวลาอยู่ safe safe กันเด้อตัวเล็ก เพราะว่ามันเป็นห่วงทีมงานเขา เนี่ยทีมงานก็เร่งอยู่แต่ก็ต้องเป็นห่วงกันทุกคนนะเพราะว่ามันเรามาจากฝนนะครับมันเปียกนะปลั๊กฟงปลั๊กไฟมันเปียก นะครับแต่ดีที่ว่าพื้นยังพอยังเป็นไม้หน่อยยังเป็นฉนวนหน่อย นี่แม่แม่เขาไม่ถอยกันเลย นะครับถามคำเดียวแม่ไม่ถอยหรือว่ากลับบ้านไม่ได้ หยอกหยอก ทุกคนมาด้วยใจนะครับทุกคน แม่ นะครับส่วนคนที่ไม่ไหวมีเด็กน้อยก็ส่งสัญญาณให้เขากลับไปก่อนนี่ทุกคนอยู่นี่นะครับสู้กันเต็มที่นะครับใครอยู่หลังเสาก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับผมนี่นั่งหลังเสาเป๊ะเลยเดี๋ยวโยกถ่ายรูปเอาเพราะว่าไม่อยากบังใครเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งทีมงานก็เล่นๆกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะเก็บรูปไปฝากกันนะ อ่าทีนี้ก็ออนให้รู้ทุกคนทราบว่าอ่าน้องปลอดภัยนะครับอยู่หลังเวทีเรียบร้อยแล้วขึ้นมากันหมดแล้วทีมงานทุกคนกำลังจัดเตรียมอยู่แล้วก็จะแสดงนะครับอ่าไม่หนีไปไหนนะครับทีมงานศิลปินคณะกรรมการก็หาทางออกร่วมกันเต็มที่นะครับเพื่อจะได้แสดงนะครับไม่ท้อถอยไม่หนีกันนะครับโอเคครับ อู้ นะทุกคน ตรงนู้นโอเคหมดแล้วครับเข้าหลังเวทีหมดแล้วเดี๋ยวให้ดูทุกคนอันนี้ให้ดูนิดนึงเพราะว่า มันไม่เห็นหรอกไปเห็นเสา นะครับ ชีวิต อาจจะมีเคราะห์นิดหน่อยผมก็จะโยกถ่ายรูปอย่างนี้อ่าอย่างนี้ทุกคนดูเนี่ยก็ กล้วยกับอ้อยยังอยู่นี่เลย นี่ จะอ้อยกับกล้วยซะแล้ว กล้วยกับก้อยกล้วยกับก้อยอ้อยกับก้อยกับอ้วยอ้วยอ้วยนู่น กล้วยกับ อ้อยนู่นแม่อยู่นู่น นะครับน้องนุ้ยอยู่นู่น นะเขาศิลปินทุกคนก็สู้เต็มที่นะ เอฟ ซี ก็สู้เต็มที่โอ้ยคนอยู่บนศาลาเป็นร้อยอ่ะเป็น เยอะคนอยู่บนศาลาเนี่ยเยอะเลย นะทุกคนแบบสู้สู้มากอ่ะ ทุกคนสู้มาก มาผมมาขอซาวเสียง นี่ส่วนบ้านมาลายอยู่ริมซ้ายนู่นอยู่ริมซ้ายหมดทุกคนถ้าใครดูบ้านตาตอนอยู่จะเห็นกล้วยอยู่ข้างบน เนี่ย แมว <laughs> สู้ชีวิตสุดๆอ่ะ เดี๋ยวทุกคนไปแจกไม้สวรรค์ เดี๋ยวทุกคน แม่เข้ามาเสียงกรี๊ดเฮฮาเต็มเลยเอาไม้สวรรค์ไปแจกนะครับพระป่า ครับพระเอกอยู่นู่น ทุกคนก็เอาไม้สวรรค์มาแจกนะครับแม่ให้เอาไม้สวรรค์มาแจกทีแม่ออกมาคนกรี๊ดเลย แล้วก่อนน้องนุเข้าไปแล้วน้องนุตั้งแต่ก็มาดูความเรียบร้อยตลอดนะครับแต่ว่าพี่อ่อนจะไม่ได้ถ่ายเนื่องจากน้องแต่งครึ่งท่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่หล่อเดี๋ยวจะไม่งาม เดี๋ยวบางคนจะมาห่วงพระเอกอีก แล้วเราก็ save น้องก่อนนะครับ โอเคครับ อาหารกลับมาก่อนนะทุกคน ขอให้เห็นบรรยากาศเนาะเพราะว่าอันนี้ผมก็ใช้ขาตั้งกล้องสำรองนะครับมันอยู่ในกล่องลังอยู่แล้วอุปกรณ์หลักๆเก็บขึ้นรถไปหมดแล้วครับทุกคน อ่า นะครับ โอ้จะตายทุกคน เพราะว่าแบบว่า โอ้โห ไม่ได้แล้วทุกคนตรงไหนก็อะไรไม่ได้น่าเกลียดนะการแสดงมันต้องมีจุดเฮฮามีจุดสนุกอะแล้วมันออกไปมันดูไม่ดีทุกคนต้องบอกอย่างนี้ เราจะไปคัดจะไปอะไรก็ไม่ได้นะครับขนาดไลฟ์สดก็เหมือนกันถ้าเรายกถ่ายถ้าคนคนหนึ่งก็ถ่ายเขาไม่รู้หรอกเราเราถ่ายช็อตไหนช็อตไหนอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาก็จะคิดว่าทำไมเราถ่ายได้คนอื่นถ่ายไม่ได้เขาคิดแค่นั้นนะครับ เราจะไป อะไรไม่ได้เลย เอาดีเดอร์ เอาดีเดอร์พระเอก <laughs> นี่ตีนเปียกกันอยู่เนี่ยเดินมา <laughs> เสียวอยู่เนี่ยเราระวังตัวเราด้วย เรายังเรายังต้องเจอเรายังต้องเจอกันอีกหลายงานนะ เฮ้ยพี่เจตัดออกก่อนแล้วตัดคลิปแล้วพอดีมีช็อตพี่เจเขาถอดเสื้อเดินขึ้นมาเดี๋ยวไม่ดี พี่เจขนตัวยังก็หมีอะ save ก่อน เนี่ยโอ้โห บางคนถอดเสื้อนิดหน่อยไม่เป็นไร ทีมงานเขาถอดเสื้อยกของขึ้นมากลางฝนมันดูไม่ดี เดี๋ยวด้วย ตัวเล็กมาถ่ายรูปมาเร็วตัวเล็กตัวเล็กตื่นก่อนลูก ตื่นยัง <laughs> งอนแล้ว อ่าหนึ่งสองสาม อ่ากลับกล้องมาแล้วหนึ่งสอง ขอปกอันหนึ่งทันไหม ทุกคนผมตัดคลิปก่อนนะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ช่วยนะว่าเป็นอะไรไงใครมาหน้าเวทีตอนนี้ไม่เห็นใครเลยนะครับให้ขึ้นมาบนศาลานะ <laughs> อย่าคิดว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้วนะ เอ้ยจะมารับแม่หาแม่ไม่เจอมารับลูกหาลูกไม่เจอไม่ใช่นะ ได้มากันหมดแล้วนะครับ ไม่หรอกแม่ตอนนั้นมันตกแรงมันมันประเมินความเสี่ยงไม่ได้ไงแล้วถ้าแล้วถ้ามันตกมาอีกอ่ะเราจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นได้ย้ายมาก็เล่นได้ยาวเลยแต่ถ้าเราทนอยู่อ่ะอาจจะตกอีกรอบนึงแล้วก็ไม่ได้เล่น อ่าใช่ เขาเรียกมัน ทุกคนเดี๋ยวจะลงคลิปตอนที่อ่า ตอนที่ ตอนที่ย้ายของขึ้นมาให้ดูนะครับ แต่ว่าผมต้องสกรีนก่อนว่ามีใครหลุดหลุดโฟกัสหรือเปล่าจุดคือมันจะมีภาพแบบ ภาพหลุดไงบางทีบางคนถอดเสื้อบางคนใส่กางเกงอย่างเงี้ยผมต้องดูก่อน อ่ามีนิดนึง อย่างนิดนึงไม่เป็นไรไม่น่าเกลียด ผมก็อยู่ในจุดนี้นะที่เสาจะบังหน่อยแต่ว่าผมก็จะโยกไปถ่ายรูปได้นะ เพราะว่ากลัวบังแม่ๆข้างหลังเขามันคนเยอะ ที่มันจำกัดนะมันจำกัดแค่แนวกว้างแค่นี้ ทุกคนตรงนู้นนะคนเยอะมากเลยนะ ริมทางนู้นนะเพราะว่ามันเป็นแนวยาวไปทางนู้น ข้างหลังอะตรงปีพาดอะคือคนไกลเลยอะคนเยอะเลยแต่ผมให้ดู
ไม่ต้องไม่ต้อง
นู่นเห็นไหมไกลเลยนู่นเลยคนเพียบเลย แต่ว่ามันเป็นแนวมันเป็นศาลามันเป็นแนวยาวอะแล้วว่าเรานั่งเรานั่งแนวขวาง นะครับ คนเพียบเลยนะ คนข้างนอกก็เบาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเลยผมยังไม่ได้เช็คเรดาร์ว่าความเสี่ยงนี้มันจะตกอีกคือมันมีความเสี่ยงไงที่ว่ามันไม่ใช่ว่าเบาแล้วหยุด เมื่อกี้เขากำลังจะขึ้นผ้าหลังคาพอดีนะครับแล้วมันตกแรงเหมือนที่พี่โยบอกอะ แล้วมีฟ้าด้วย พอไปแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ตกแค่นี้ ข้างหลังมันไม่มีแล้วทุกคนมันตกแค่นี้นะข้างหลังมันไม่มีแล้ว มันตกตั้งแต่นครปฐมกรุงเทพข้างล่างอ่ะยันขึ้นมาถึงอ่างทองบ้านเราเนี่ยแต่ว่าหมดแล้วไม่มีแล้ว นะหมดแล้ว ใครจะมารับพ่อรับแม่รับลูกก็ได้ตอนเนี้ยมาได้แล้วไม่ตก นะครับ ไม่มีเติมแล้ว นะครับมันไม่มีเติมแล้วตอนเนี้ยคุณแคทขอบคุณครับสองแดง มันไม่มีเติมแล้วนะมาได้ ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวไปดูคณะข้างหลังก่อนทุกคนเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังก่อนนะว่ามีอะไรบ้างจะได้ประชาสัมพันธ์ ฝนตกหนักย้ายที่ ย้ายสถานที่เล่นด่วนจ้า อ่าเดี๋ยวจะให้คน นี่นั่นเก็บ โอเคไม่เดินแล้วเพราะว่าเขาขาพิการแล้วเดินไม่ได้
Check check one two check one two หนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้ sound check กันอยู่นะครับรอเวลาอีกไม่นานนะครับไม่เกินสิบสิบนาทีก็สามารถเล่นได้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ ทันทีที่ ผู้แสดงของหน้าเวทีผมจะลงไลฟ์เลยนะครับ
โล test two test ขอเวลาสักครู่เดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง อดใจรอสักครู่เดียวครับแม่จ๋า
ลำโพงยังไม่ดังสองฝั่ง คนเยอะมากอ่ะ คนเยอะมากนะเพราะว่ามันมันมันสองฝั่งนะ ซึ่งซีกนู้นก็ไปถึงนู่นเลยหลังปีพาดไปไกลเลย ซีกนี้ก็เต็มนะครับซีกนี้ก็เต็ม
เช็คเช็คโล โลโล
อ่าเป็นนู้ sound check อยู่นะ
เช็คเช็ค
แต่เป็นนู้แต่งครึ่งท่อนผมไม่ได้หันกล้องไปนะเพราะว่า
Check one two
ภาพลักษณ์ไม่ดี
เช็คเช็คเช็คเฮ้ย
ไม่ได้แค่นี้ยืนเนี่ยยืนแค่นี้ไม่ได้
ขอเวลาสักครู่เดียวครับ
เช็คเช็ค
เช็คเช็ค
เช็คเช็คทดสอบ
ทดสอบ one check โอเคครับ มา one two
โอเคแล้วโอเคแล้ว เช็คเช็ค
Check two T A
เช็คเช็คเช็ค one two
ข้างนอกฝนหยุดแล้วนะครับ แต่เราไม่อยากเสี่ยง
two
ย้ายมาก่อนตั้งแต่ตอนฝนมันตกแรงนะครับ
กราบสวัสดีครับมิตรรักและคุณคุณที่เคารพ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาในคืนนี้ ก่อนอื่นทีมงานการแสดงของรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีและน้องนุ่นนะครับ ต้องขอกราบอภัยจากหัวใจจริงๆ กราบขอบพระคุณด้วยนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส นะครับที่ นะครับให้ความเมตตาเรานะครับมาทำการแสดงบนศาลาการประเรียนแห่งนี้ นะครับวันนี้ทีมงานของเราจริงๆแล้วเราได้นำทีมงานพร้อม ทุกระบบฉากไฟแสงสีเสียง มาแบบเต็มที่เพื่อความสุขของท่านผู้ชมครับ แต่เนื่องด้วย นะครับฟ้าฝนไม่เป็นใจ จึงต้องมาทำการแสดงบนศาลาแห่งนี้และท่านผู้ชมครับก็ยังให้ความเมตตา
เอาหนู เอาหนูออกมานี่วะ
นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เป็นต้นไปรับรองว่าเราทำการแสดงนะครับตั้งแต่ต้นจนจบในท้องเรื่องโดยไม่ตัดแม้แต่ฉากเดียวขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับปีหน้าหลวงพ่อจ๋านะครับถ้ามีโอกาสเรียกใช้ทีมงานบ้านบารมีอีกสักครั้งเพื่อมาแก้ตัวนะครับปีนี้นะครับชมแบบย่อๆแบบ
มันมีมาก
mini mini ไปก่อนนะครับเอาละครับณช่วงโอกาสนี้ เพื่อไม่เป็นการล่าช้าและเสียเวลา
โอเคทุกคนผมลงไลฟ์แล้วนะ bye bye
ขอเชิญยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ ทำเป็นเพลงลงวาเพื่อเป็นภาษาออกแขกแจกผู้แสดงออกสู่ด้านหน้าเวทีณ
bye bye นะครับ เจอกันตอนเลิกนะทุกคนนะ
บัดนี้